วันนี้ผมไปเจอร้านที่ใช้เมล็ดไทยแล้วดึง balance ได้ดีมากๆ ตัวแรกที่ผมสั่งจะเป็นปางขอนนะครับ taste note จะมาเป็นผลไม้ผิวเหลืองนะครับ เช่นขนุน และมีกลิ่นดอกไม้ ผมรู้สึกเหมือนเป็นดอกไม้ป่า ซึ่งจะไม่ค่อยพบในเมล็ดไทยนะครับ ร้านที่ผมไปวันนี้ก็จะเป็นร้าน The Secret Coffee Craft นะครับ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ร้านนี้จะเน้นใช้เครื่องแฟเป็นหลักนะครับ และอีกอย่างร้านนี้คั่วกาแฟเองด้วย ส่วนแก้วต่อมาที่ผมสั่งจะเป็นแม่จันใต้นะครับ ตัวนี้จะมีความเป็นสมุนไพรแบบค่อนข้าง herb แล้วก็มีความเป็น earthy นะครับผมกลิ่นแบบดินดินๆหน่อย ส่วน after จะมีความหวานเหมือนช็อกโกแลตนะครับผม คุยไปคุยมาพี่เขาหยิบเดลเตอร์มาลอง test ให้ดูนะครับ ชงด้วยเมล็ดเอธิโอเปียเลย ซึ่งพี่เขาอยากจะลองให้เทียบดูว่ามันต่างจากเมล็ดที่ผมทานเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ แต่ตัวเอธิโอเปียผมรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นผลไม้ fruity บางๆ ดอกไม้เบาๆ ซึ่งค่อนข้างทานง่ายมากๆเลยนะครับ มีความ balance ได้อย่างลงตัวเลย อาจจะแตกต่างจากเมล็ดไทยสองตัวนั้นพอสมควรเลย ก็ถ้าเผื่อใครเป็นสาย fruity แนะนำไปลองร้านนี้ได้เลยครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน แต่เจ้าของร้านเขาบอกเขาเปลี่ยนเมล็ดบ่อย อาจจะไม่ได้เจอตัวที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในร้านหน้านะครับ ขอบคุณครับ